ศึกแย่งชิงครั้งยิ่งใหญ่เพราะว่าเข้าใกล้ศึกสุดท้ายแล้วในการแย่งชิงตำแหน่งราชาโจรสลัดสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยก็เรียกได้ว่าในตอนนี้นะครับการ์ตูนวันพีชนั้นกำลังอยู่ในช่วงกำลังปูบทบาทนะครับกำลังเข้าสู่นะฮะช่วงที่มันเข้มข้นสุดๆเลยเพราะว่ามันใกล้เข้าสู่บทสุดท้ายของวันพีชแล้วนะครับซึ่งสิ่งที่สำคัญเลยก็คือนะครับบทสุดท้ายครั้งนี้เนี่ยในท้ายที่สุดแล้วยังไงก็แล้วแต่นะครับสิ่งที่มันสำคัญเลยที่สุดเนี่ยก็คือการแย่งชิงสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชซึ่งแน่นอนนะครับสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชนั้นหากผู้ที่ได้ไปแล้วนะครับยังไงก็แล้วแต่คนคนนั้นเนี่ยก็จะถูกขนานนามนะครับว่าจะเป็นราชาโจรสลัดคนใหม่จึงทำให้ในตอนนี้นะครับตำแหน่งผู้ท้าชิงเนี่ยตำแหน่งในการเป็นราชาโจรสลัดโอ้โหบอกเลยแหละครับว่าเยอะมากๆเพราะว่ามีหลายกลุ่มหลายก๊กหลายก้อนที่ต้องการนะครับสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชในคลิปนี้เราก็เลยจะมาพูดเกี่ยวกับประเด็นนี้แบบจัดหนักจัดเต็มนะฮะแต่เหมือนเดิมก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดเต็มอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นพอได้อ่านการ์ตูนวันพีชแล้วทำให้ผมนะอยากจะแข็งแกร่งจนมีโอกาสท้าชิงตำแหน่งการเป็นราชาโจรสลัดร่วมกับลูฟี่อย่างนี้ต้องเติมความสดชื่นด้วย G-Beat ตื่นตัวจากวิตามิน B บำรุงสมองและวิตามิน A นำเข้าจากสวิตช่วยบำรุงสายตาเพื่อการมองเห็นเป้าหมายวันพีชได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นโดยมีคาเฟอีนจากธรรมชาติสกัดจากชาเขียวดื่มได้โดยไม่รู้สึกผิดน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เรียกได้ว่าทำให้คุณนั้นตื่นตัวพร้อมเป็นผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งในการล่าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชและตอนนี้สิ่งที่สำคัญเลยก็คือ G-Beat มีสองรสชาติใหม่ Bubble Gum และ Apple Booster กระป๋องละ สามสิบ บาทเท่านั้นหาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น Lazada Shopee อย่าลืมไปซื้อเพื่อการเป็นราชาโจรสลัดกันล่ะก็แน่นอนแหละครับว่าณตอนนี้เนื้อเรื่องของวันพีชนั้นเป็นอะไรนะครับที่โคตรจะเข้มข้นสุดๆเลยนะครับเพราะตอนนี้แต่ละเบาะแสนั้นนะครับก็เข้าใกล้นะครับสู่สมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชสุดๆเลยนะครับและหลังจากความวุ่นวายนะครับของโลกใบนี้นะครับจนก่อเกิดยุคสมัยใหม่ก็อย่างที่เราทราบกันดีแหละครับว่ายุคสมัยนะครับที่มีสี่จักรพรรดิยุคใหม่ไม่ว่าจะเป็นหนวดดำแชงค์ลูฟี่แล้วก็สุดยอดเทพก็อดบากี้ของเรานั้นนะครับเป็นตัวชูโรงฝั่งของโจรสลัดในตอนนี้บอกเลยแหละครับว่าผู้ท้าชิงตำแหน่งราชาโจรสลัดนั้นมันก็เลยเต็มยั้วเยี้ยไปหมดซึ่งแน่นอนคนที่เรารู้เจตจำนงชัดเจนแหละครับว่าไอ้พวกนี้เนี่ยก็คืออยากจะเป็นราชาโจรสลัดนะครับคนแรกเลยก็คงจะหนีไม่พ้นสำหรับลูฟี่หมวกฟางซึ่งลูฟี่นั้นนะครับก็มีเจตจำนงมานะครับตั้งแต่ช่วงแรกๆของวันพีชเลยตั้งแต่เป็นเด็กน้อยหอยสังเกาะเบาะนะฮะที่แทบจะไม่มีอะไรเลยทั้งสิ้นเลยนะฮะแต่ปัจจุบันนี้ตั้งแต่พลังผลปีศาจตื่นขึ้นจนก่อกำเนิดร่างเกียร์ห้านะครับเรียกได้ว่าตอนนี้ลูฟี่ก็เป็นหนึ่งตัวนะที่ยืนตึงนะครับในเรื่องวันพีชเลยเรื่องความสามารถและเอาจริงๆเลยนะถ้าไปเทียบกับกลุ่มโจรสลัดหนวดดำในตอนนี้ลูฟี่นั้นก็ไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่ากลุ่มโจรสลัดหนวดดำนะด้วยความที่ว่าพลังของลูฟี่ในตอนนี้ก็ไม่ธรรมดา อีกทั้งยังสามารถรวบรวมโพนิกิฟนะครับได้มาแล้วทั้งหมดสามก้อนขาดเพียงแค่หนึ่งก้อนเท่านั้นก็จะไปเกาะสุดท้ายอย่างลับเทลได้แล้วก็มีนิโคโรบินนะครับที่สามารถอ่านโพนิกิฟได้อีกคือตอนนี้นะครับกลุ่มหมวกฟางนั้นพร้อมนะครับในการอัญเชิญตัวเองนะครับไปเกาะสุดท้ายอย่างลับเทลนะครับแบบใกล้สุดๆแล้วเพียงแค่หานะครับรถโพนิกิฟสีแดงให้ได้ก้อนสุดท้ายเท่านั้นนะครับก็สามารถไปเกาะสุดท้ายเพื่อไปไขปริศนานะครับสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชได้เสียทีแต่อย่างล่าสุดนะครับในมังงะวันพีชในตอนที่หนึ่งพันห้าสิบเก้านะครับหนวดดำเนี่ยก็ไม่ธรรมดาด้วยเช่นกันนะเพราะหนวดดำนั้นก็เคลื่อนไหวนะครับที่ค่อนข้างสั่นสะเทือนเลยนะเพราะว่าพี่แกนั้นก็ไปสอใส่รองเท้านะครับไปยุ่งกับการต่อสู้นะครับที่ฝั่งทหารเรือโดยมีโคบี้นั้นนะครับในการนำทัพไปนะครับเพื่อไปจัดการนะครับจักรพรรดินีอย่างโบอาแฮนค็อกให้มาว่าเข้าคุกอิมเพลดาวนะครับหลังจากยกเลิกระบบเจ็ดเทพโจรสลัดแต่ว่าทางด้านของหนวดดำนั้นดันนะครับไปยุ่งกับการต่อสู้ครั้งนี้เพื่อต้องการจะแย่งชิงพลังผลปีศาจนะครับของทางด้านแฮนค็อกซึ่งแน่นอนนะครับพลังผลปีศาจนี้ค่อนข้างเทพและ โอ พี เลยไม่แปลกเลยที่หนวดดำอยากจะได้นะครับในการแย่งชิงพลังผลปีศาจนี้ไปนะครับด้วยความสามารถที่ค่อนข้างเทพสุดๆและด้วยความสามารถของหนวดดำนะครับที่พี่แกนั้นค่อนข้างรวงรู้นะครับประวัติศาสตร์เยอะมากๆเลยนะครับอ่านศึกษามาโดยตลอดเลยถึงขนาดเฝ้ารอนะครับมาหลายสิบปีเลยนะครับยี่สิบกว่าปีเลยนะครับในการที่จะต้องการนะครับคว้าพลังผลปีศาจอย่างผลยามิยามิผลแห่งความมืดนะครับคิดดูแล้วกันว่าพี่แกนั้นเฝ้ารอมาอย่างยาวนานเพื่อพลังผลปีศาจนี้เพราะว่าทางด้านหนวดดำนั้นศึกษาประวัติศาสตร์มาอย่างดีนะครับผมว่ามันต้องมีความเชื่อมโยงแน่นอนกับผลยามิยามินะครับกับสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชไม่อย่างนั้นหนวดดำนั้นคงไม่เฝ้ารอขนาดนี้ยอมจะปิดบังความสามารถของตนเองยอมจะเป็นลูกน้องของคนอื่นมาอย่างยาวนานเรียกได้ว่ารอนะครับอย่างไร้จุดหมายของจริงเลยนะครับเพราะว่าเข้ากลุ่มหนวดขาวมาก็ไม่ได้มีอะไรการันตีนะว่าจะสามารถคว้าผลปีศาจนะครับอย่างผลยามิยามิได้นะครับเพียงแค่ว่ากลุ่มนี้กลุ่มใหญ่นะครับมีโอกาสสูงที่เจอพลังผลปีศาจแปลกๆนะครับก็เลยเข้ากลุ่มนี้มาจึงทำให้หนวดดำนั้นก็เป็นหนึ่งคนนะครับที่ผมให้เทียบเคียงเลยล่ะกับลูฟี่นะครับในการคว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชเหลือเพียงแค่โจทย์อย่างเดียวนะครับว่ากลุ่มหนวดดำเนี่ยใครเนี่ยที่สามารถอ่านนะครับโพนิกิฟได้เพราะหากอ่านไม่ได้แล้วก็ก็ไม่สามารถไปเกาะสุดท้ายอย่างลับเทลได้อยู่ดีหรือผู้ท้าชิงอีกคนนึงนะครับที่เพิ่งประกาศเจตจำนงอย่างชัดเจนเลยครับว่าถึงเวลาแล้วที่จะคว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชก็คงจะหนีไม่พ้นนะครับสำหรับผมแดงแชงคูดนะครับที่อยู่ตั้งนานนะครับก็ไม่คิดจะไปคว้านะครับจะมาคว้าในจังหวะนี้ซึ่งการที่กลุ่มโจรสลัดผมแดงนะครับที่ผมแดงแชงคูดนั้นมีความสามารถระดับสูงมีการขึ้นชื่อเลยแหละครับว่าเป็นผู้ที่ใช้ฮาคีนะครับได้ทรงพลังและเราได้เห็นพลังฮาคีของแชงที่ไม่ธรรมดานะครับที่ขั้นรุนแรงจึงทำให้แชงนั้นนะครับหากเขาขยับตัวในการที่อยากจะคว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชผมว่ามันก็เป็นสิ่งหนึ่งเลยนะครับที่ทำให้นะครับกลุ่มโจรสลัดอื่นนั้นก็ต้องมีเหงื่อตกบ้างแหละหลายคนจะมองว่านะครับแชงคงไม่แย่งลูฟี่ในการคว้าสมบัติอย่างวันพีชหรอกแต่ในท้ายที่สุดแล้วในฐานะโจรสลัดนะครับอย่างที่แชงพูดแหละครับว่าการที่ลงไปในเกมอะไรเนี่ยของการเป็นโจรสลัดแล้วยังไงก็แล้วแต่ก็ต้องสู้สุดสู้สุดตัวแน่นอนนะครับยังไงก็แล้วแต่แชงหากมีการประกาศตนชัดเจนอย่างนั้นว่าจะคว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชนะครับก็เป็นศัตรูที่อันตรายคนหนึ่งเลยนะครับของคนอื่นที่จะคว้าสมบัติมาได้จึงทำให้แชงนั้นก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่จะแย่งชิงตำแหน่งราชาโจรสลัดด้วยเช่นกัน เพียงแค่ว่าในตอนนี้เนี่ยเรายังไม่รู้แหละครับว่าแชงค์นั้นนะครับจะใช้วิธีไหนนะครับในการไปเกาะสุดท้ายอย่างลับเทลหรือแชงค์นั้นอาจจะไปแอบถามซิลเวอร์เดลี่แล้วหรือเปล่านะครับว่าวิธีไปเกาะสุดท้ายเป็นอย่างไรนะครับมีการจดพิกัดหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องไปรอดูอีกทีแต่ไงก็แล้วแต่นะครับการที่แชงค์มาเข้าร่วมนะครับในการแย่งชิงสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชเพื่อเป็นราชาโจรสลัดในตอนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจในตัวของผมแดงแชงคูดหรือมาที่คนต่อไปนะครับจักรพรรดิหน้าใหม่นะครับที่ตกถังข้าวสารนะครับในการได้เป็นจักรพรรดิอย่างบากี้นั่นเองซึ่งแน่นอนบากี้นั้นไม่ได้มีความสามารถมากเพียงพอแน่ๆในการจะคว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชเพื่อเป็นราชาโจรสลัดแต่สิ่งหนึ่งเลยนะครับก็คือคอกโคไดหรือแม้กระทั่งมีฮอกนั้นมีความสามารถนะครับและก็อยู่เบื้องหลังของบากี้อีกทีนึงคนอย่างคอกโคไดนั้นยังไงนะครับก็ต้องการสมบัตินะครับจึงทำให้ไอ้สมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชนั้นก็เป็นสิ่งหนึ่งก็ได้นะที่ทางด้านของคอกโคไดนั้นต้องการนะครับจึงทำให้เนี่ยก็อยู่เบื้องหลังอยู่แล้วนะครับก็ผลักดันให้บากี้นั้นเนี่ยประกาศเจตจำนงได้เลยว่าจะคว้านะครับสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชนะครับเพื่อเป็นราชาโจรสลัดซึ่งบากี้ถามว่าเอาไหมคนอย่างบากี้เอาแน่นอนตนเองได้ชื่อเสียงขนาดนั้นนะครับแล้วก็มีคนหนุนหลังอย่างคอกโคไดกับมีฮอกอยู่มันก็เป็นสิ่งนะครับที่น่าเชื่อถือได้และสิ่งหนึ่งเลยนะครับในเมื่อกลุ่มโจรสลัดนี้นะครับค่อนข้างสร้างชื่อเสียงได้อย่างว่องไวเป็นเพราะพวกเขานั้นล่าค่าหัวของทหารเรือด้วยนะครับจึงทำให้อัตราการเติบโตของกลุ่มโจรสลัดนี้ก็สูงด้วยเช่นกันนะครับจึงทำให้องค์กร Cross Guild นั้นก็เป็นหนึ่งองค์กรที่น่าสนใจเลยนะครับที่จะคว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชเพื่อจะเป็นราชาโจรสลัดแมตช์ศึกครั้งนี้บอกเลยแหละครับว่าเราสี่จักรพรรดิทุกคนนั้นนะครับเข้าร่วมนะครับในการแย่งชิงแน่ๆหรือแม้กระทั่ง สิบเอ็ด ซูเปอร์โนวาคนอื่นจริงๆแล้วเนี่ยหลายคนเลยนะก็มีการประกาศเจตจำนงอย่างชัดเจนแหละครับว่าจะแย่งชิงสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชอ่ะอย่างคนที่เรารู้กันดีอย่างยุทัศน์กัปตันคิดนะครับก็เป็นคนหนึ่งที่อยากจะเป็นราชาโจรสลัดนะครับและคิดนั้นก็มีเบาะแสที่ดีด้วยนะเพราะตอนนี้เนี่ยก็มีโพนิกิฟแล้วใช่ไหมที่ทำการแบ่งมาอีกทั้งคิดนั้นนะครับยังรู้จักชายนะครับที่มีแผลไฟไหม้ที่ใบหน้าซึ่งไอคนเนี้ยสำคัญแน่นอนนะครับเพราะคิดก็โม้ไว้อย่างดีเลยแหละครับว่าเขานั้นนำหน้าลูฟี่กับลอไปแล้วซึ่งสิ่งนี้ก็สำคัญด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าหากคิดนั้นนะครับได้ข้อมูลหรือเบาะแสจากคนคนนั้นบางทีแล้วอาจจะเป็นทางลัดก็ได้นะในการที่คิดนั้นนะครับจะไปเกาะสุดท้ายอย่างลับเทลเพื่อไปคว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชนะครับเพราะดูเหมือนว่าตอนนี้อาจารย์โอดาก็ปูตัวละครอย่างคิดนั้นให้เป็นศัตรูและการของลูฟี่ในการแย่งชิงสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชคือแม่งจะเป็นโคตรคู่แข่งเลยสำหรับกัปตันคิดหรืออีกคนนะครับที่ตอนแรกพวกเราคิดว่าก็คงจะไม่แย่งชิงหรอกมั้งสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชนั้นอย่างลอนะครับแต่ปรากฏว่าลอนั้นนะครับเขาก็เป็นคนหนึ่งที่สนใจนะอย่างสมบัติวันพีชนะครับก็ feel แบบว่านะครับก็เห็นลูฟี่กับทางด้านคิดนั้นเนี่ยเข้าร่วมการแข่งขันแล้วพี่แกก็ไฟท่วมตัวแหละครับก็คือเป็นคนหนึ่งที่เสียหน้าไม่ได้ด้วยเช่นกันก็พร้อมจะล่าสมบัติด้วยนะครับ feel แบบว่าตกกระไดพลอยโจรอะไรแบบเนี้ยตอนแรกอาจไม่สนใจนะครับแต่ก็มันหน้านะครับทางด้านของคิดเลยว่าลูฟี่อย่างเงี้ยที่อยากจะได้เหลือเกินทางด้านของลอนั้นนะครับก็พร้อมจะก้าวหน้าของตัวเองไปด้วยเช่นกันนะครับในการเดินทางไปอีกส่วนหนึ่งละกันหลังจากที่สามารถนะครับทำความฝันของตัวเองได้สำเร็จแล้วในการโค่นล้มโดฟามิงโก ก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับเป็นเหล่าบุคคลและการที่เป็นโจรสลัดนะครับที่พวกเขานั้นมีเป้าหมายที่ชัดเจน ในการจะไปเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลนะครับเพื่อคว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชเพื่อเป็นราชาโจรสลัดนะครับซึ่งน่าเสียดายในตอนนี้ไคโดกับบิ๊กมัมเนี่ยทั้งสองคนที่มีเจตจำนงแบบนี้ด้วยเช่นกันแต่ปัจจุบันนี้เราก็ไม่ทราบสถานะของพี่แกทั้งสองคนเลยแหละครับว่าจะอยู่จะเป็นหรือว่าจะตายแต่ท้ายที่สุดแล้วนะครับก็ต้องเฝ้ารอดูแหละครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับวันนี้ก็เลยมานำเสนอนะครับเหล่าบุคคลที่แบบว่ากำลังจะเข้าศึกนะครับในการแย่งชิงตำแหน่งราชาโจรสลัดในเรื่องวันพีชเพราะแต่ละคนนั้นนะครับก็ค่อนข้างมีเป้าหมายของตนเองที่ชัดเจน และเพื่อนๆคิดว่ายังไงกันบ้างครับคิดว่าคนไหนเนี่ยใกล้เคียงในการแบบว่าจะเป็นแบบว่าราชาโจรสลัดมากที่สุดก็ลองคอมเมนต์มาข้างล่างนี้ได้เลยเผื่อจะมีบางตัวละครที่คุณชื่นชอบนะครับก็คอมเมนต์มาและเหมือนเดิมนะครับหากคุณนั้นยังไม่ได้กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณฝากไปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ